เด็กชายเมคาชอบเวลากลางวันที่สุด แต่เมื่อไหร่ที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ความกลัวก็จะคืบคลานเข้ามาในใจ เขากลัวความมืดที่อยู่นอกหน้าต่าง และเสียงกระซิบของสายลมในยามค่ำคืน บนเตียงนอนนุ่มๆ มีเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้เมคารู้สึกปลอดภัย นั่นคือ พี่หมี ตุ๊กตาหมีตัวโปรดของเขา อยู่กับเมคานะพี่หมี เขาพึมพำพร้อมกับกอดพี่หมีไว้แน่น แต่ในคืนนั้นเอง ขณะที่เมคาพลิกตัวด้วยความกังวล พี่หมีก็หลุดออกจากอ้อมแขนของเขา ตกลงจากเตียง แล้วหายวับเข้าไปใต้เตียงที่มืดมิด เมคาหัวใจเต้นรัวเขารีบชะโงกหน้า ลงไปมองใต้เตียง ที่นั่นมืดสนิท และดูเหมือนถ้ำลึกลับ ที่เต็มไปด้วยเงารูปร่างประหลาดน่ากลัว เขาอยากช่วยพี่หมี แต่ความกลัวก็ทำให้ขยับตัวไม่ได้ ทันใดนั้น เมคาก็ได้ยินเสียงสะอื้นเบาๆในจินตนาการ พี่หมีต้องกำลังกลัวแน่ๆ เขาคิด พี่หมีอยู่คนเดียวในความมืด เขาต้องการเรา ความคิดนี้จุดประกายความกล้าหาญเล็กๆขึ้นในใจ เมคาตัดสินใจ เขาต้องกล้าหาญเพื่อเพื่อนรัก เขาเอื้อมมือไปหยิบไฟฉายกระบอกเล็กที่หัวเตียง แล้วกดเปิดแสงสว่างวาบขึ้นมา ตัดผ่านความมืดในห้อง เขาค่อยๆส่องไฟฉายเข้าไปใต้เตียงสิ่งแรกที่เห็นคือ เงาปีศาจ มีเขาแหลม เมคาสะดุ้ง แต่เมื่อมองดูดีๆ เขาก็เห็นว่ามันเป็นเพียงเงาของไดโนเสาร์ของเล่นของเขาเท่านั้น เมคาขยับลำแสงไฟไปอีกนิด คราวนี้เขาเจอกับอสูรกายหลายแขน มันดูน่ากลัวจนเขาเกือบจะยอมแพ้ แต่แล้วเขาก็สังเกตเห็นว่ามันคือหุ่นยนต์ของเล่นที่นอนตะแคงอยู่ เมคารวบรวมความกล้าคลานเข้าไปใกล้ขึ้นอีกนิด และแล้วลำแสงไฟก็ส่องไปเจอ พี่หมี พี่หมีนอนพิงรถของเล่นอยู่ตรงนั้น ไม่ได้เป็นอะไรเลย เมคาถอนหายใจอย่างโล่งอก เมคารีบคว้าพี่หมีออกมาอดไว้แน่น เขามองกลับไปที่เหล่าของเล่นใต้เตียง ตอนนี้พวกมันไม่น่ากลัวอีกต่อไปแล้ว เขายิ้มออกมาได้ในที่สุด คืนนั้น เมคาได้เรียนรู้ว่าบางครั้งสิ่งที่น่ากลัวก็เป็นเพียงสิ่งที่เรายังไม่รู้จักดีพออันนั่นเอง